สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับมุมมองน้ำมันนะครับ จะเห็นว่าน้ำมันเริ่มมีการปรับตัวลงต่อเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ มุมมองน้ำมันในวันนี้ทิศทางจะเป็นไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากในเมื่อวันนี้เป็นวันแรกของเดือนเนาะวันแรกของเดือนเรามาดูกันว่าเดือนที่แล้วปิดยังไงอ่ะเดือนที่แล้วปิดแดงนะเป็นการปิดแดงแบบกลับตัวด้วยนะครับเป็นการปิดแดงแบบกลับตัวด้วย เพราะฉะนั้นทำให้น้ำมันเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้เนาะเราเห็นแล้วนะครับว่า แท่งเทียนของ time frame month เนี่ยมีการปิดกลับตัวนะครับปิดกลับตัวเลยทำให้ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้นะครับสำหรับใน time frame month นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราเห็นว่าราคานะครับอยู่ในกรอบ demand zone ก็จริงนะครับ แต่ว่า นะครับตรงนี้ถ้าเราจะ buy นะมันไม่มีเทคนิคอะไรให้เรา buy เลยเนาะนะครับ ถ้าเราจะพิจารณาเข้าเทรด buy จริงๆนะครับ จุดที่ไม้แนะนำนะครับก็คือสัดส่วนของค่า Fibo นะครับ ก็คือกรอบราคา 61ถึง78 เนาะและตรง 78เนี่ยครับมี demand zone ด้วยนะครับมี demand zone ที่รับราคาไปด้วยนะครับเลยมองว่า 78 สวยนะครับ 78 เป็นจุดที่สวยนะครับ และจะเป็นจุดที่เรารอใน time frame ใหญ่กันเนาะนะครับ มองว่านะครับถ้าเขาจะปรับตัวขึ้นนะเขาต้องลงมานี้ก่อนแล้วค่อยปรับตัวขึ้นเนาะนะครับเป้าหมายก็คือ supply zone ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นของ time frame month นะครับในทุกๆ ครั้งที่เปิดเดือนใหม่นะครับ เราต้องดูใน time frame month เสมอนะครับเราต้องดูใน time frame month เสมอเนาะ drop มาใน time frame week นะครับใน time frame week มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับใน time frame week จะเห็นว่า2สวิงล่าสุดเนี่ยเขาเริ่มทำ higher high กับ lower low ที่ต่ำลงเนาะ higher high กับ lower low ที่ต่ำลงบ่งบอกถึง มีโอกาสที่กราฟจะปรับตัวลงได้ต่อนะครับ และนะครับตรงนี้มี demand zone ที่รับราคาเขาไว้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ไม่เห็นว่า2 demand zone ตรงนี้นะครับที่เขาจะเป็นจุดสุดท้ายที่เขาจะรับราคาเนาะถ้าเขาหลุด 2 กรอบนี้จริง ๆ เลยนะครับ ก็ จะเป็น demand zone ล่างที่เราจะรอรับเนาะก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับก็คือของ time frame week นี่แหละที่เราดูกันไว้ นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ปัจจุบันนะครับราคาเข้าหา demand zone ของ time frame week อยู่เนาะนะครับเข้าหา demand zone ของ time frame week อยู่แต่ว่ามันไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าสมมติเราจะรอเด้ง sell จริงๆนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องลดความเสี่ยงนะครับ เพราะว่า demand zone ของ time frame week เขายังคงรับราคาเขาไว้ได้อยู่เนาะนะครับ จะเห็นว่า2สวิงเนี่ยเหมือนเขาจะเริ่มทำ higher high ต่ำลง lower low ต่ำลงเนาะนะครับใน time frame week ยังไม่มีโซนนะครับ ยังไม่มีโซนให้เราเข้าเทรดนะครับ drop มาใน time frame day นะครับอ่ะ นะครับใน time frame day เนี่ยก็จะเริ่มเห็นจุดแล้วนะครับ เริ่มเห็นจุดในการพิจารณาเข้าเทรดแล้วนะครับ ตรงนี้ใน time frame day เนี่ยอยู่ในกรอบ demand zone ของ time frame day เนาะที่เขารับราคาไว้ได้อยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าทะลุยังนะครับ จะเห็นว่าแรงขายเยอะมากนะครับ แล้วใน time frame day เนี่ย แท่งเทียนของ time frame day เนี่ยปิดกลืนกินแท่งเทียนก่อนหน้าด้วยนะครับ และเนื้อเทียนเนี่ยปิดต่ำกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าด้วยทำให้นะครับมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงได้ต่อเนาะวันนี้เราอาจจะได้ตอนแรกที่เรามองขึ้นเนี่ย กราฟเนี่ยเขาไม่มีแรงซื้อนะครับไม่มีแรงซื้อแล้วก็ดันตัวปรับตัวลงต่อเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ อาจจะ หามุมมองในการพิจารณาเข้าเทรด sell นะครับ ซึ่ง นะครับตอนนี้ demand zone time frame day ตรงนี้ไม่เห็นว่ามันอาจจะทะลุไปแล้วก็ได้นะครับ อาจจะทะลุไปแล้วเนาะถ้าเราเอาเส้นมา mark กันนะครับของ time frame day นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมโดนแทงทะลุไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ supply แรกที่เราจะรอก็คือตรงนี้นะครับ supply zone drop ที่มี imbalance ลงมาเนาะนะครับ ใน time frame day swing ใหญ่จะเห็นว่ากราฟเป็นเทรนขาลงแบบนี้ใช่ไหม ปึ้ง ปึ้งปึ้งแล้วก็ drop ลงมาเนาะนะครับ drop ลงมา เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเขาปรับตัวขึ้นมาวันนี้จุดแรกจะเป็นจุด นี้ที่เราจะสามารถพิจารณาเข้าเทรด sell เนาะของ time frame day นะครับ ส่วนขา buy นะครับก็ รอรับข้างล่างจะสวยงามกว่าเนาะนะครับ เพราะตอนนี้ไม่มีแรงซื้อเลย 78.79 นะครับ 78.79 นะครับสำหรับขา buy นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ drop มาใน time frame H4 กับ H1 นะครับ เดี๋ยววันนี้ drop ถึง H1 แล้วกันเนาะเพื่อหาจุดในการพิจารณาเข้าเทรดนะครับ ใน H4 นะครับจะเห็นว่ากราฟก็เป็นเทรนขาลงนะครับ เป็นเทรนขาลงนะครับ เมื่อ drop มาใน time frame H4 จะเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าตรงนี้เป็น drop base drop เนาะนะครับ แต่การที่เขาจะปรับตัวขึ้นไปหากรอบ drop base drop ของ time frame H4 เนี่ยเขาจะต้องผ่าน 2 ด่านนะครับ ผ่านแรกก็ด่านแรกก็คือตรงนี้นะครับ 1 จุดนะครับ ของ time frame H4 นะ ตรงนี้นะครับ 82.81 นะครับ ถึง83.34 นะครับ ส่วนด่านที่2นะครับ 84.28 นะครับ ตรงนี้น่าสนใจแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ในการพิจารณาเข้าเทรด sell เนาะนะครับ เชียร์แผนบนมากกว่านะ อันบนให้เป็น5คะแนน5คะแนน5ดาวนะครับ 5 ดาวเนาะ แล้วก็ถ้าถามว่าจุด 78.79 เนี่ย ถ้าปรับตัวลงมา เราสามารถพิจารณาเด้ง buy รอบแรกได้ไหมไหมมองว่าสามารถพิจารณา buy ได้รอบแรกนะครับ เป็นการ buy สัมผัสแรกของ demand zone time frame day นะครับ เป็นการ buy สัมผัสแรกของ demand zone time frame day ซึ่งมีโอกาสที่จะเด้งนะครับ ถ้าใน time frame H4 นะครับ ตรงนี้ drop ลงมาเนาะนะครับ drop ลงมา อาจจะเป็นแท่งที่ 3 นะครับ อาจจะเป็นแท่งที่3เนาะ เนี่ย drop ลงมาแบบนี้ปึ้งนะครับจังหวะที่เขารูดกลับมานะครับ ตรงนี้เราจะสามารถ buy สัมผัสแรกได้นะครับ ถ้าใครรู้เรื่องscalping หรือว่าใครมี confirm ด้วยเทคนิคอื่นๆนะครับ ก็สามารถ <coughs> พิจารณาเข้าเทรด buy ได้เนาะ นะครับการ buy อาจจะ buy ก่อนมาเก็บก่อน supply zone นี้นะครับ เพราะ supply zone ตรงนี้มีโอกาสที่จะลงต่ออีกรอบหนึ่งได้นะครับทำสัญญาณการกลับตัวเราค่อยปรับตัวขึ้น นะครับแล้วเราค่อยมา sell ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับใน time frame H4 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ drop มาใน time frame H1 นะครับถ้าเขาปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับของ time frame H1 ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ายังไม่มีแรงซื้อเนาะแต่ถ้าเขาปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับ จุดที่เราจะ sell นะครับก็ยังคงเป็นจุด นี้นะครับ จุดนี้จุดแรกนะครับ จุดแรกนะครับสำหรับ time frame H1 เนาะนะครับจะเป็นจุดให้เราพิจารณาเข้าเทรด sell นะครับก็มารอดูกันนะครับ หมายมองว่าหน้า sell ยังคงได้เปรียบนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหน้า sell ยังคงได้เปรียบนะ เพราะว่าแรงซื้อไม่มีเลยนะครับ แรงซื้อไม่มีเลยนะครับ และโซนที่หมายใจอ้างอิงนะครับ จะเป็นของ time frame H1 กับ H4 เป็นหลักเนาะ เพราะว่าเทรน day เนี่ยพยายามทำ higher high กับ lower low ต่ำลง H4 ทำ higher high lower low ต่ำลงนะครับ เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการ sell ก็ยังคงน่าสนใจนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองน้ำมันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจในระหว่างวันนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณเทเลแกรมให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ